สวัสดีท่านผู้ชมเนาะมาพบกับบอมนำหนำเส้นเกาเส้นเขยอพี่น้องเลยหลังจากคลิปอีพีที่แล้วจะพากันกินข้าวพี่น้องเลยแต่ว่าพี่น้องโซฟอร์ลดพันโบหยอมพี่น้องเรียบโบแล้วเฮีบโบลันพันกินโบได้พันว่าบุกต่อพี่น้องเลยโ้ดูมันอหลีพี่น้องไปตอนนี้พูนฮอดพูแล้วพี่น้องเลยใกล้จะสอดอันอ่าเฮือข้าวซียแล้วพี่น้องเลยไปเุยเป็นกย่ังใจเลยจะพาไปเบิ้งเด้อพี่น้องเลย นี่โอ้เป็นที่เป็นทางแล้วแค่นี้เป็นบกยิน,นเนาะแค่น,นั้เนาะข้าวโอ้แน่นดีพี่น้องเลยระยะทางความกว้างตอนนี้ก็ประมาณสี่สี่สามเมตรไปห้าสี่เมตรพี่น้องเลยเนาะโอ้เส้นทางมาเตะเดินหมดเลยโอ้โคมาพี่พี่น้องเยลย ัักคัพี่น้องแน่กะจะซอดเนินซาลี่แล้วบุไปอย,ปยปงนนปูงนั้นเพิงเนาะทำผสมเนาะเนี่ยเห็นราเด้น้องเห็นแล้วพี่น้อพี่น้องเลยอ่าซอดกันแล้วเดี๋ยวบอมนำจะพาไปเพิ่งทางนั้นเด้อพี่น้องเด้อไปไปอยู่ทางนั้นเพิงกันพี่น้องเลยไปบอะ ปไปอยู่ตรงนี้ก่อนไอ้ไอ้ไปอยู่ทางน้าพี่น้องเลยอุ้ยอาทุกสอดแล้วสอดเรียบร้อยโอเคโถอนี่พี่น้องเลยในที่สุดหอกมาหอดจนนี้จนได้พี่น้องเลย นาะโอ้สบายเลยยงนี่ฮอดแล้วมากคอนพี่น้องเอ้ยพากันล้มกันเนาะล้มกันขึ้นว่าชิมลงมานี่นี่แหละตาเป่าเขาเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นดังว่าพี่น้องเอ้ยลงบ่ได้สั่นๆกันเลยพากันโค้งฮอดพุ่นแล้วก็เข้ามานี่พี่น้องเอ้ยโอ้พักสลีปตาบงแล้วก็นพ่อเนาะนี่ปตาบงแล้วเนาะ โอ้งามเลยะนะงามเลยพี่นองเลยอืมหมอดแล้วแจ๊กเขจะจุกบางนั้นบนพุงเงินบนบนึงจุกหั้นและมาใส่น,สนี้โอ้เนาะเบียร์ผักเขาเฮ็ดใช่ได้หวังสช่ได้ไก็จะเป็นแล้วเนาะ เอาบอลยูก่อนเนาะใช่ไห้พี่น้องเอ้เ้าก็อีพ่อบบลกอันบลกกินเหรออืมพี่น้องเดี๋ยวพ่อป้องงำนี่แต่ก็จะเป็นเอาพี่น้องเนาะจำเป็นเมื่อโอกาสมาหอดมาถึงแล้วพี่น้องเขาก็ต้องได้พัฒนาไปตามนั้นพี่น้องเอ้ แล้วหอนแล้วหอดแล้วพี่น้องเลยเห็นเบียเก้นาดบูกินเข้าบันนี้สุดยอดเลย Ô vía công an ô. Ô sờ này phải nó bò kín lau bò súp giả bò linh sao đấy. À, phò mì phụ nàn phân bóc nè. อฮอตต์ันนี้แหละฮอตตอตันนี้่เราเรามากดกล้าบังก์ลูมากดกล้าบังก์กันไนอ่คุณเส้นทางมาแล้วเส้นทางแห่งฟัน บนพุ่งเฮือนก็น่าจะจุกนี้จุกบนนี้นี้แล้วก็จะจุกบนนี้นี้พี่น้องฟังนั้นฮั้นนะบอนู้น,น,นไปลุกบอลต้นบ่มาเถอะติบ่มาเถอะไปจ้างยาเตโทรศัพท์พี่น้องบอน,นูอ้นนะ អ៊ឹមក្ដៅអន់អន់เนาะបន្តักណ៎เนาะ อ่าโอลมกันก้อนบอลยาไอ้ลองไอ้ลองสังเกตุไอ้เจ้าหน่อยถ้าอันนน้องเลียงให้จกอันบอลพุ่งขึ้นอยู่นี้อ่าบอลนี้ถือว่าหอยหอยนับไปทุกกระไดเนาะพอเซ็นทามันนี้เลยเนาะจกไปจกไปพุ่งเนาะแล้วอันนี้นี่น่าจะได้ท่มเลยโมไปหน้าดอกท่มเลยนี่เนาะ เออเออ้ลยเลยล่ะกันเนื่งบนฮัทล้วกันนี่นะนอกจาอยากให้อายควักกันควักขี้ดินเบื้องนั้นซะแล้วพอบันนี้มันจะเพียงในเนึ่งเฮ็ดบอลปุ๊กเฮือนส่องบอลนะวันนี้แล้วก็บวันนี้ฮะนะแล้วอันนี้คันว่าจำเป็นต้องได้ทุ่มไว้อันนี้ทุ่มเลยเนาะอ่าทุ่มอือโอเมืองในโบราณเจ้าอัยเมืองบโบราณเจอดอกเพราะมันห้วยน้อย เออนอกเขตระบายน้ําออกทางฮักเอาเอ้ยทมซื่อๆเลยทมซื่อๆแล้วก็เขตนี้ก็น่าจะปลูกได้คือกันเนาะเขตนี้เนาะอ่าเอาแต่อ้ายอ้ว่าสดกอันนี้ก็ได้ทมมันเลยแหเออทมมันเลยมันเป็นพืชตัวลมลุกอยู่แล้วแหละอ่าเสียดายอันนั้นบ่ได้ปลูกซกยามันเอาไปปลูกอันไปเฮ็ดบนมเอาอ่ามีแต่จกไปแล้วกเฮียนจงได้ไอ้กยังน่ะเด้อ có nghĩa có con ăn để cho vậy à, à để cho không ăn cuồng này, này. nướng bon là cả song bon ở à, song bon này lại song bon này lại là... à, bà tầm khẩn thế sau đó kín con nó à kín khâu con à kín khâu con phải nó người thưa bà oh. hả cho nó cả à. ờ đây đây thì bà nó Đợi, ăn kín kín hết คิดๆอยู่แคบนำเลยนะย่องย่องบางเฮี้ยนเลยสบายดีเธอว่าจังซี่เราพี่น้องเอ้ยเนาะกับเธอว่าได้โอลมกันอืออยู่พี่น้องเอ้ยถึกอยู่สองสองสองห้าล้านพี่น้องเอ้ยไอฟุลข้อสามสิบอ่าบ่าวหนำกับข้อสองห้าน้อยเนาะสอห้าก็ได้เนาะเด้อเด้อเด้ต้องซื้อเลือกกันไอเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยอ่ะเย้มแย้มเจมไซนะฮักอันนี้ไซดีพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮาขั่นขนาด à, ah, kiếp kép lời oh, chạy đến hôm rồi đi nè à, cái lời mẹ lại hết đơn cũng cuồng rồi Ừ. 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 Oh Ừ. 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 Oh, như, này, hết chót Ừ. Uhm, chót Ừ. มาจนลดจดลากเอียวรถเอียวล่างหนุ่มพน้องแม่แหละถือตองอ่าเจ้ากินข้าวกันอือพักพักกันในนออืออีพ่อบออีพ่อบอกเอาไปพุ่งนะพ่อลุไปพุ่งไหมเออโอ้เสียดายพี่น้องเอ็งงามโมงามแต่กะบวกเป็นอย่างเนาะเอาตัวที่จับมันคงในตัวหน้าดีกว่าอันนี้ก็คือว่าตัวที่หัวหน้าพี่น้องเลยเออลุกเอาแม่ลกเอาไปแกงใส่อัน ปลาแกงปลาแห้งยังแซ่บเลยอันนี้ประกัดหัวในหอหัวปกง่น,นี่นะนเฮ้เสรวเสรเสรมาเดนาเร็พอมันมันจะเป็นหอเลมันโครงการมาหัศ <c oughs> ลเรามนัน,น,นเค่อยไปวันบนมาป๊กวันอาเอาเนาะโอ้โหให้เนาอเยอ่าจังสันแหละ บอ๊อบนำก็จะจบคลิปกันสำนีกพี่น้องเอ้กินขา้าวกินน้ำกันก่อนแล้วก็ลุยต่อพี่น้องแล้วเบิ้งคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะจนจบจนรถเมื่อแล้วก็แปงทางเมื่อนำกันเนาะแล้วพี่น้องไงเนาะอ่าคลิปนี้บอ๊อบุญนำจะขออภายทุกท่านไปเพียงสำนีกแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องไอ้ส๊อปคลิปนี้บอ๊อบุญนำขอกล่าวคำว่าสบายดี